กับมื้อนี้ผมมางาน ก่อนมื้องาน บุญเดือนหกหรือผีคุณน้ำ บ้านนาซาวอีกเทื่อหนึ่ง นี่ก็ถือเป็นวัด เก่าแก่เนาะปู่เนาะ
วัดเก่าแก่อันดับ 4ของเชียงคาน
ครับ อันดับ4อันดับที่1นี่วัด
วัดมหาธาตุ
มหาธาตุอันดับ2
อันดับที่2ก็วัดท่าคก
วัดท่าคกอันดับ 3
วัดอันดับ3ของวัด สี่ขุนเมือง
4ขุนเมืองแล้วก็มาวัดนี้อันดับ4ปูไอได้ยินว่า
อันดับ 4
บุญของวัดเฮานี้ ผีขนน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ย จะต้องวัดทัดเหตุก่อน
ต้องวัดธาตุเฮ็ดบุญประจำปี แล้วก็บุญบั้งไฟก่อน
บุญบั้งไฟก่อน
บุญบั้งไฟ
แต่ของเพิ่นว่ามีพีตาคน
บ่มี
พี่คุณน้ำคือเฮานี้เนาะ
บ่มี
แล้วก็มาหาวัดเฮานี้วัดที่4นี้
วัดที่สี่นี้
อ๋อวัดที่4
สาเหตุที่ว่าเฮ็ดเป็นวัดที่วัดน้องก็คือว่าหันโบสถ์หันหน้าไปทิศตะวันตกคือกัน
โอ้
แต่ก่อน
ที่เว้ามา4วัดนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเบิดบ่ครับ
ทิศตะวันตก แต่ก่อนเบิดเดี๋ยวนี้วัดศรีขุนเมืองกับเพี้ยนไปวัด
ครับ
แล้วก็วัดอัน วัดปากกลาง
กลาง
วัดปากกลางแต่ก่อนก็แม่นเด้
คือกันอ๋อครับ แล้ว พี่คนน้ำเนี่ยครับ มีแต่วัดเฮานี้บ่เฮ็ดอะ
มีแต่วัดโพธินี่แหละแล้วก็คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่300
บ่
ปีแล้วแหละ
300กว่าปีมาแล้ว
3 เส้นคนแล้วแหละ
3 เส้นคน โอ้แต่วัดอื่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดบุญเดือน6ประจำปีฮี12ของ14ซื่อ
วัดบุญเดือนหกมีสองวัด
ๆมี2วัด
มีสองวัดวัดมหาธาตุกับวัดนี้
อ๋อวัดมาแล้ว
นอกนั้นก็ เป็นบุญพระเวทบุญ
อ๋อ
กอประถ่ายกระเปื้อก
อ๋อครับครับครับ
ธรรมดา
ปัจจุบันนี้ปูเป็นเจ้าคณะตำบล
เป็นเจ้าคณะตำบลแต่อยู่ในเขตตำบล ปากตม
ปักตมโอ้
แต่ว่า
ทางครับปัก